เรียนถามว่าคณะของพวกผมที่มาด้วยกันสามคนสามองค์ <coughs> จะมีใครบ้างได้เป็นพระอรหันต์ ท่านมองหน้าคนนั้นครั้งมองหน้าคนนี้ครั้งมองมองหน้าคนนั้นครั้ง ท่านก็เลยบอกว่ามันเป็นทุกคนนั่นแหละ ถ้าเอาจริงมันก็ได้เป็นถ้าไม่เอาจริงมันก็ได้ไม่ได้เป็น ก็เลยกราบเรียนถามท่านตามบันทึกท่านกล่าวว่าเป็นกันเมื่อไหร่ พออยากเป็นเมื่อไรก็เป็นเมื่อนั้น แต่ว่าไอ้คนที่มันมากันสามคนไอ้คนหนึ่งมันปรารถนาพุทธภูมิ คนนี้จะเป็นที่หลังเขา จนถ้าจะเปลื้องใจจากพุทธภูมิเมื่อไรเป็นอรหันต์เมื่อนั้น แต่ว่าต้องใช้เวลาเกินกว่ายี่สิบพรรษา สำหรับเจ้าสองคนนั้น เพียงแค่พรรษาที่สองมันก็ได้อรหันต์พร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณ แต่ว่าสมัยนั้นเขานิยมเรียกกันว่า พระอภิญญาแต่ความจริงเป็นปฏิสัมภิทาเพราะเขาได้สมาบัติแปดกัน ต่อจากนั้นไปก็ขอศึกษา ปฏิปทาเพื่อความเป็นอรหันต์ แต่ก็บอกว่าปฏิปทาเพื่อความเป็นอรหันต์นี่มันไม่มี ไม่มีอะไรจะสอนเธอ เพราะว่าอาจารย์ของเธอสอนมาแล้วทั้งหมด แต่ถ้าว่าอาจารย์ของเธอเป็นพระโพธิสัตว์จึงไม่มีความมั่นใจในการบรรลุมรรคผลของลูกศิษย์ นี่เป็นการหนึ่งคนที่เขาทำไม่ได้ไม่ถึง เขาไม่มั่นใจในตัวเองเขาไม่เชื่อว่าเขาสอนถูกแต่ความจริงเขาสอนถูก แต่ว่าเขาไม่บอกจุดให้ลงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ปรารถนาพุทธภูมิ จะทรงอารมณ์วิปัสสนาญาณคู่กับสมถภาวนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมถภาวนาต้องศึกษาจบจุดทั้งหมด คือทั้งกรรมฐานสี่สิบแล้วก็มหามหาสติปัฏฐานสูตรแล้วก็มีสูตรอื่นอีกมาก จะต้องทรงคุณธรรมนั้นทั้งหมดเพราะเป็นผู้ทรงความดีมากมีกำลังใจสูงที่เรียกว่ามีบารมีสูง มิฉะนั้นเขาจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ แต่ความสนใจในปฏิปทาส่วนนี้ของเขามีครบ ในด้านวิปัสสนาญาณก็มีแต่ถ้าว่าจะบรรลุมรรคผลส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้เขาจึงไม่กล้ายืนยัน แต่ความจริงคำสอนมันนั้นเขาสอนครบ เขาสอนครบทุกอย่าง เมื่อเธอต้องการฉันจะบอกให้ การเป็นพระโสดาบันก็ดี การเป็นพระสีทาคานาคาอรหันต์ก็ดี เขาศึกษากันตัวเดียว คือสักกายทิฏฐิ เมื่อตัดสักกายทิฏฐิได้ตัวเดียวก็เป็นพระอรหันต์ แต่ได้ว่าตอนที่จะตัดสักกายทิฏฐิเธอจงปฏิบัติตามนี้นะ ก่อนที่จะใช้อารมณ์วิปัสสนาญาณ อันดับแรกเข้าฌานให้ถึงที่สุดที่เธอทรงได้ เข้าฌานออกฌานสลับกันมาสลับกันไปให้มันมีการทรงตัว และทำจิตให้ทรงในฌานให้แนบสนิททรงตัวมีความสุขที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเธอทั้งหมดได้สมาบัติแปดมาแล้ว และก็ศึกษาด้านในปัญญามาแล้ว อย่างนี้เป็นของไม่ยาก ในด้านวิปัสสนาญาณ ใช้กำลังสมาบัติแปดเป็นกำลังใหญ่ ทรงใจให้ทรงตัวและถอยหลังไม่ถึงอุปจารสมาธิ พิจารณาขันธ์ห้าว่าขันธ์ห้ามันเป็นภัยสำหรับเรา มันเป็นวัตถุธาตุที่สร้างแต่ทุกข์สร้างแต่โทษ ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุข มองดูขันธ์ห้าสิ คือร่างกาย เกิดเราต้องเลี้ยงมันเท่าไหร่ มันชอบอะไรเราให้มันกินทั้งหมดแต่เราไม่ต้องการจะป่วย แล้วก็มันก็ยังขืนป่วย เราไม่ต้องการจะเพลียมันก็เพลีย เราไม่ต้องการจะแก่อย่างฉันนี่ถ้าว่าอย่างนั้น ฉันก็ไม่เคยต้องการให้มันแก่มันก็แก่ ในคนที่เขาตายไปก่อนเราเขาไม่ต้องการจะตายมันก็ตาย เนี่ยในเมื่อขันธ์ห้ามันมีความเลวทรามอย่างนี้เราจะคบค้าสมาคมมันเพื่อประโยชน์อะไร อันดับแรกตั้งใจจับจุดไว้เพื่อความเป็นพระโสดาบัน ระงับความพอใจในขันธ์ห้าเสียคิดว่ามันตายเสมอ แล้วทรงศีลให้บริสุทธิ์ ศีลควรทำเป็นศีลานุสติกรรม ศีลานุสติกรรมฐาน ทรงศีลให้เป็นกำลังฌานคำว่าฌานคือทรงอารมณ์อยู่ในศีลตลอดวันตลอดคืน ไม่ยอมให้ศีลบกพร่องจากใจไม่ใช่ต้องไปนั่งหลับตาปีทรงฌานลืมตาเดินไปเดินมาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาคุยกับหมาคุยกับแมวศีลทรงตัวใช้ได้ เจอหน้าคนเขาด่าเขาว่าเขานินทาศีลเราไม่หวั่นไหวใช้ได้ น้อมใจเคารพในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามรายการคือทรงพระกรรมฐานสามอย่างให้เป็นฌาน คือพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติให้ทรงตัว ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เธอทรงได้หมดแล้วนี่ ต้องมานั่งสอนอะไรกัน เว้นไว้แต่จิตใจอย่างเดียวคืออารมณ์พระนิพพานเธอยังไม่มั่นใจเท่านั้น ฉะนั้นจงตัดสินใจใช้อุปสมานุสติกรรมฐานให้ทรงตัวเจ้าสองคนข้างซ้าย ทำไมอย่างนั้น ใช้กำลังแห่งอภิญญาสมาบัติของเธอ ขึ้นไปนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วศึกษากับท่านโดยตรงท่านจะชี้จุดมาให้พวกเธอ แล้วเธอจงปฏิบัติตามจุดนั้น มันไม่ช้าไม่นาน กำลังสมาบัติแปดอภิญญาของเธอสามารถจะช่วยเธอเป็นพระอรหันต์ได้ภายในเจ็ดวันก็ได้ ภายในเจ็ดเดือนก็ได้แต่คำว่าเจ็ดปีไม่มี สำหรับคนที่ทรงอภิญญาหกและไปสัมมิทายาน อย่างเร็วที่สุดภายในหนึ่งเดือนก็ได้ ให้รักษากำลังใจตามนี้ และสำหรับเจ้าคนนี้ปรารถนาพุทธภูมิเองไปไม่รอด อาจารย์เองบอกแล้วว่าสิบปีออกจากวัด นั่นอาจารย์เขารู้ ว่าเองไม่สามารถจะรักษากำลังพระโพธิสัตว์ไว้ได้ จะต้องปฏิบัติตัดทางแต่ภายหลังแต่ว่าต้องถึงเวลานั้นก่อนเวลานี้ต้องสร้างบารมีอื่นเพิ่มเติม เพราะในฐานะเป็นพระเป็นพระโพธิสัตว์ และเวลานั้นมาตัดสินใจรัดภายในเดือนเดียวก็สำเร็จมรรคผล